พี่น้อง ครบชุดอีกแล้ว
พี่เพิ่มว่างามบ่ยัง
สานไปสานมาเรื่อยๆ ก็ได้ 10 กว่าหน่วยพุ้นเด้อ บัดนี้เพิ่นก็สิมาเข้าตีนเด้บัดนี้ครับ นี่เพิ่นก็ดังไฟ ดังไฟกองน้อยๆ ก็ซี่เหล็กซี่
เจ้าของแท้ๆ ยังมาถ่ายรูปไปอยู่นะ
ดังไฟซี่เหล็กซี่ซะก่อนครับ ซี่เหล็กซี่
เฮ็ดเวียก
ซี่เหล็กซี่แล้วก็มาจ่อครับนี่ มาจ่อตีนมันนะครับเด้อ ตอนนี้สิประกอบตีนของเขา จ่อตีนแล้วก็มัดเสียกมัดหยังก็ถักเรียบร้อยพุ้นแล้วครับ แล้วก็จะมาใส่ตีนได้ มีแต่หน่วยงามๆ เลยครับ แข็งแรงเป็นตาเปิด พู้น สีเหลืองก็งาม สีเขียวก็งาม แข็งเลยครับนี่ แน่นเปี้ยเลยครับนี่ นี่สูตรของเพิ่น เพิ่นเฮ็ดไว้ นี่ตีน นี่คือตีนมันนะครับนี่ สูตรของเพิ่น เพิ่นเฮ็ดไว้ จองหมดแล้วครับนี่ มีคนจองหมดแล้วครับนี่ สูตรไผสูตรมันนะครับ ตีน สูตรไผสูตรมันนะครับ ตีนมันนี่ มีคนจองหมดแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยนี่ บ่ได้ดอก ผู้ใดอยากได้ก็จะ ผู้ใดอยากได้บ่ได้ดอกครับ จองหมดแล้ว เราขายดี เราเฮ็ดแข็งนะครับ เราเฮ็ดแข็ง แล้วก็ราคาถืกนำ หน่วย 50 บาทหนึ่ง ผู้ใดก็เอาแล้วครับนี่
งามบ่งามก็บ่ยอม
สีนี่ก็งามครับ เหลืองลายเหลืองไหว สีนี่ก็งาม สีนี่ก็งาม อุปกรณ์เพิ่น ซั่วสิเฮ็ดแล้วมันบ่ยาก มันบ่แม่นง่ายเด้ครับ ซั่วสิไปเอาตีนมาตากกกตาลนะครับ กกตาล ตีนมันนี่เฮ็ดจากกกตาลนี่ ก้านตาลเอามาตากแดดไว้ ตากแดดใส่ถุงไว้ แล้วก็มานั่งสานหน่วยอีก สองมื้อสามมื้อแล้วค่อยได้หน่วยหนึ่งนี่ครับนี่ แล้วก็ซั่วสิมาถักตีนถักหยังอีก เพิ่นก็ว่าเพิ่นบ่มีหยังเฮ็ด เพิ่นว่าเพิ่นก็ขายถูกๆ นะครับ 50 บาท คนก็ซื้อดีอยู่ครับ ก็ขอบคุณหลายๆ สำหรับผู้ที่มาอุดหนุนนะครับ ใช้ได้หลายปีครับ รับรองใช้ได้หลายปีแน่นอน แข็งแรงทนทาน
ถึงแม่นดำก็บ่ต้องถิ่ม
นี่คือ
ดำก็มันดำ
นี่ก็คือสายมันเลยครับ แม่นมันสิดำมันก็บ่ติดของเขาเลยครับ เฮาใช้ปีสองปีนี่มันดำก็บ่ติดของเขาครับ ก็ใส่เขา ก็เช็ดแหน่น้อยๆ ก็เอามาผึ่งแดดแหน่ ก็ใส่เขาไปต่อก็ใช้ได้คือเก่าครับ งามงามงาม นี่ครับ หน้าตาอีแม่เพิ่นเป็นคนเฮ็ด